เออแพงมากอินเจ็ต
ซี อี คือใครอ่ะ
ไก่
ไก่ย่างมาหมดไก่ย่างไก่เหนียวไก่เคี้ยวยากไก่ต่างๆเราไม่ขายเราขายไก่ย่าง <laughs> ไก่ย่างสิบบาทเจอกันวันจันทร์นี้ครับอยู่ข้างๆร้านข้าวมันไก่มาแล้วครับไก่ย่าง หมูย่างเนื้อย่างกระต่ายย่างอย่างดีของพวกนั้นไม่มีกูก็เลยไม่ขาย ไก่กูสูตร เอ็ม โอ จี ตื่นไปซื้อตีสี่แต่กูขายตอนบ่าย อยากนะเนี่ย กูอยากขายนะเนี่ยไอ้พวกเฮียเฮียมึงอย่าทำเป็นอาย กูนี่หัวใจแทบจะวายตื่นเต้นชิบหายหมักไก่ไปเป็นหมื่น ไก่ย่างไก่เหนียวไก่เคี้ยวยากเจ็ดแมนจะเลี่ยงมากมันก็แค่สิบบาท นี่ไก่กูสไปซี่รสชาติดีดีแถมกูแจกไม้ฟรีแต่เนื้อกูแน่นสิบบาทกลับแล้วครับกูกลับแล้วครับขอความกรุณาดีดีมาช่วยกันอีกทีจ่ายแค่สิบบาท เยอะ
อะไรอ่ะ
ไม่มา
เมมเต็ม
กล้องเป็นที่อะไรวะ